สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แดดดีดีพี่น้องค่ะยายลินก็สิ ถือโอกาส นั่งอาบแดดนำอัดคลิปวิดีโอดีๆให้อ้ายให้น้องได้ฟังนำเนาะค่ะเนาะค่ะหวังว่าคลิป หลายๆคลิปที่ผ่านมา สิมีสาระดีๆมีประโยชน์ดีๆให้อ้ายให้น้องบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทั้งที่ทำช่องก็ดีบ่ได้ทำช่องก็ดีที่เข้ามาเติมกำลังแรงใจให้ยายลินเข้ามากดติดตามค่ะ ให้บ้านน้อยยายลินได้เติบโตขึ้นมาได้ฮอดมื้อนี้ ก็เป็นบุญเป็นคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะเทื่อว่าม่วนใดคลิปใดคำเว้าใดยายลินใส่คำบ่ถูกบ่ต้องกราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อหลังจากฟังจบแล้วพี่น้องคิดเห็นแนวใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังนำแหน่เด้อค่ะเด้อถึงความคิดเห็นต่างๆทุกๆคอมเมนต์ของอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนมีความหมายกับทุกๆช่องค่ะพี่น้องคะค่ะคลิปนี้เฮาก็สิมาต่อกันถึงเรื่อง เมื่อเมียฝรั่งใจเด็ดหลังจากที่ได้ขึ้นหาทนายความเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณได้รับภายในบ้านคืออะไร คุณจะทำเช่นไร เมื่อฝรั่งกดดันให้คุณ ออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ยายลินก็สิมาต่อให้ฟังถึงความกดดันต่างๆที่แน่ๆคุณได้รับความกดดัน ถึงขั้นที่เสียสุขภาพจิตเลยล่ะค่ะพี่น้องคะถึงขั้นที่เสียสุขภาพจิตจากที่กินข้าวแซ่บนอนหลับเจ้าก็สิบ่มีโมเมนต์นั้นเด้อพี่น้องเด้อค่ะตรงนี้ต้องเตรียมใจแล้วก็ทำใจนะคะค่ะว่าสิ่งที่เฮาสิก้าวในมื้อต่อไปสิ่งที่สิเกิดขึ้นในชีวิตของเฮาในชีวิตประจำวัน ภายใต้หลังคาเดียวกันเนาะค่ะเนาะค่ะความกดดันที่เขาทำให้เรา มีความกดดันมีอะไรบ้างยายลินก็สิมาแจกแจงให้ฟังเป็นอันๆข้อๆไปเนาะค่ะเนาะค่ะว่า มีแนวใดแน่ที่แรกๆเลยก็คือ พื้นที่ในบ้านนี่พื้นที่ในบ้านที่เฮาสิใช้นี่พี่น้องคะในห้องครัวเฮาก็ใช้ได้ตามปกตินะคะแต่ว่ากับข้าวกับปลาที่เราซื้อมาแม้ว่าตู้เย็นจะใหญ่เราจะใช้ตู้เย็นร่วมกันเนี่ยเฮาสิต้องแยกกับข้าวของเฮาไว้ต่างหากนะคะพี่น้องคะยายลินแยกกับข้าวของเจ้าของกับของลูกไว้อีกชั้นหนึ่งของเพิ่นก็สิใช้อีกชั้นหนึ่งในช่วงจังหวะเวลาที่เดินเรื่องหย่านี่เฮาสิบ่คุยกันเด้พี่น้องเขาไม่ให้คุยกันห้ามมีปากเสียงกันห้ามแตะต้องตัวเขานะคะพี่น้องคะค่ะ ห้ามไปหยิบไปบายไปจับตัวเขาเป็นเด็ดขาดเพราะว่าเขาสามารถฟ้องร้องกลับเฮาในฐานะเฮาทำร้ายร่างกายหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ที่เขาสิใส่ร้ายเฮาได้เพื่อให้เฮาแพ้คดีนะพี่น้องคะ ดังนั้นเรื่องนี้ยายรินก็อยากสิบอกไว้ว่า ห้ามจับต้อง โมโหปานใดเจ้าก็ต้องอดเอาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เฮาก็ใช้ชีวิตประจำวันในครัว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินค่ะ น้องพิมพ์กับยายรินกินข้าวแล้วก็สิขึ้นเทิงเฮือนค่ะพี่น้องค่ะ ในตอนนี้ยายรินก็ต้องแยกหม่องนอนกับลูก เอ้ย หม่องนอนกับเขา ซึ่งยายรินสิต้องมานอนกับลูกค่ะพี่น้องค่ะ ความกดดันต่างๆ <coughs> ขอโทษค่ะพี่น้อง ขออภัยค่ะ ความกดดันต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก็คือ ปกติเพิ่นสิเป็นคนที่อาบน้ำแต่เว็นเด้อพี่น้อง แต่พอมามีเรื่องกดดันเหล่านี้ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเพิ่นก็เปิดอ่างอาบน้ำ ซึ่งมันเป็นเวลาหลับนอนของเรา ยายรินสิต้องนอน เพื่อที่สิต้องเตรียมตัวตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน น้องพิมพ์ก็ต้องนอน เพื่อที่สิต้องไปโรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะ สองแม่ลูกสิบ่ได้นอนเลยจนกว่าเพิ่นสิเซาเฮ็ดกิจวัตรประจำวันของเพิ่น ซึ่งเพิ่นบ่ได้แคร์ว่าเฮาสองแม่ลูกจะต้องหลับนอน จะต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน จะต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า เพิ่นบ่ได้แคร์ เพิ่นอยากเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็สิเฮ็ด นี่คือความกดดันที่คุณสิได้รับนะคะ นี่คือความกดดันที่คุณสิได้รับในช่วงจังหวะที่เฮาเดินเรื่องฟ้องหย่าเขาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มีความอดทนมากแค่ใดก็ต้องอดทนให้หลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อดทนให้หลายกว่าเก่าสูงที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่สองแม่ลูกเฮ็ดได้ก็คือปลอบใจซึ่งกันและกัน ยายรินสิถามลูกอยู่ตลอด ไหวบ่ บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน ไปโรงเรียน ยายรินรู้อยู่ว่าลูกไปโรงเรียนน่ะ ไปซื่อๆ แต่เขาบ่มีสมาธิที่สิเรียนดอกพี่น้อง เขาย้านค่ะพี่น้องคะ เขาย้าน เขามาเห็นเหตุการณ์แล้วพ่อเป็นจั่งซี้น่ะ เขาย้าน เพราะว่าเขาฮักพ่อเขาแฮง น้องพิมพ์น่ะ ถึงสิเป็นแค่พ่อเลี้ยง แต่เขาก็ดูแลกันมาตั้งแต่น้อยพี่น้องคะ ค่ะ ยายรินก็ปลอบใจลูก บอกลูกอยู่เสมอ บ่ต้องย้าน มีแม่อยู่นำ บ่ต้องย้าน แม่เอาเธอมาได้ แม่ก็พาเธออยู่ได้อย่างปลอดภัยคือกัน แม่สิบ่ให้ผู้ใดข่มเหงเธอเป็นเด็ดขาด เราจะไม่ยอมให้ใครข่มเหงเรา ไม่ว่าจะกรณีใดๆ ทั้งสิ้น เฮาบ่ผิด เฮาก็สิต้องเรียกสิทธิ์ความถูกต้องของเฮา ขอให้หนูไปโรงเรียน ใช้ชีวิตตามปกติเด้อลูกเด้อ แม่ก็สิจัดการทางนี้เอง นี่คือสองแม่ลูกที่นอนห้องเดียวกัน ซึ่งสิเป็นเตียงสองชั้น ลูกนอนชั้นล่าง เตียงข้างล่าง ยายรินนอนข้างบนค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ยายรินนอนข้างบน ก็ทนนอนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ ภายใต้ความกดดันต่างๆ ยายรินกับลูกก็ทนนอนอยู่ในห้องนำกันจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ส่วนอดีตสามีนั่นเขาอยากเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ด แต่ว่าเขาสิบ่ใช้เวลาในบ้านหลังนั้นค่ะ ฮอดเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิออกไปธุระปะปัง ไปพบไปพ้อผู้หญิงของเพิ่นหรืออิหยังก็แล้วแต่ของเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ ในช่วงจังหวะที่เฮาได้รับความกดดันอยู่นี่ ยายรินกับลูกก็ยังมีความโชคดีอยู่ ก็คือ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่น้องเล็กกับสามีลาวสิเอารถมารับยายรินกับลูกออกไปข้างนอกค่ะพี่น้องคะ พาไปเปิดหูเปิดตา สิบ่ให้อยู่ภายใต้กดดันอยู่ทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ น้องเล็กกับอดีต เอ้ย กับสามีลาวนั่นก็สิเอารถพายายรินกับลูกไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ เบิ่งทะเลไปหม่องหั้นหม่องนี้ หรือว่าพาไปค้างอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดที่ยายรินกับลูกได้รับอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งถ้าช่วงใด มื้อใด วีคใดที่บ่ได้ออกไปไส ยายรินสิต้องอยู่ให้ได้กับเหตุการณ์ตรงหน้าค่ะพี่น้องคะ ยายรินเฮ็ดจั่งใดวะติค่ะ พี่น้องคะ ยายรินนั่งเว้ากับกระถางต้นไม้ น้ำตาก็ไหลพี่น้องคะ <laughs> น้ำตาก็ไหลค่ะ ค่ะ เว้าระบายความในใจกับกระถางต้นไม้ที่ยายรินปลูกนั่นล่ะ บางครั้งความทุกข์ระทมต่างๆ ที่เฮามี ความกดดันต่างๆ ที่เฮามี ณ ตอนนั้น เฮาบ่สามารถที่สิเว้ากับหมู่ได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้อง แล้วยายรินก็สิบ่เว้ากับลูก เพราะว่าลูกก็รับมาเพียงพอแล้วค่ะ เขายังน้อยอยู่ ทีเนี้ยสิเว้ากับหมู่ก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเพื่อนทุกคนทำงาน เฮาก็ต้องให้พื้นที่เขาคือกัน ดังนั้นแล้วทุกๆปัญหานะคะพี่น้องคะ ทุกๆปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาสิต้องยืนให้ได้ ช่วยเหลือเจ้าของให้ได้ ใช้สติให้มากกว่าอารมณ์ค่ะพี่น้องคะ เฮาจั่งสิผ่านในจุดนั้นๆไปได้ค่ะ ในช่วงที่บ่รู้ว่าสิไปไส ในแต่ละมื้อหลังเลิกงานแล้วก็รอคอยทนายความติดต่อมาเป็นระยะๆ เพื่อสื่อสารกัน เฮาบ่สามารถสื่อสารกับคนของเฮาในบ้านได้นะคะ เขาจะสื่อสารผ่านทนายความเท่านั้น บ่ว่าสิเป็นกรณีใดๆก็ตามซ่าง สิผ่านทนายความเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ ยายรินก็สิใช้เวลาว่างช่วงที่บ่ได้ออกไปไส อยู่ในสวนหลังบ้าน คุยกับต้นไม้ต้นไม้ที่เจ้าของปลูกเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะพี่น้องคะ มันก็บ่ได้ช่วยได้ทั้งหมด แต่มันก็ช่วยได้ในระยะหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือความกดดันต่างๆ ที่เฮาสิได้รับหลังจากที่เราก้าวเข้ามาตรงจุดนี้แล้วนะคะ ผู้ชายบางคนข่มเหงหลายๆอย่าง ซึ่งในกรณีของอดีตสามียายรินนั่น เพิ่นก็บอกให้ยายรินนั่น เธอจ่ายอันนั้น เธอจ่ายอันนี้ เธอเฮ็ดอันนั้น ยายรินบอกว่า ฉันสิบ่เฮ็ดอิหยังจักอย่าง เธอบ่มีสิทธิ์ที่สิมาสั่งให้ฉันเฮ็ดอันนั้นอันนี้ตามอำเภอใจเธอได้อีกต่อไปแล้ว เพราะที่ผ่านมาฉันเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณสิมาข่มเหงฉันแบบนี้บ่ได้อีกต่อไป ถ้ามื้อหนึ่งได้เถียงกันพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า ถ้าเธอกับลูกบ่หอบกันหนี ฉันสิเอาพ่อฉันมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นขู่ยายรินพี่น้อง เพิ่นคิดว่ายายริน จั่งใดก็สิย้านแล้วก็สิต้องออกไป เพราะว่าเพิ่นก็เป็นตาย้านพี่น้องคะ ยายรินก็ว่ายิ้มๆ เนาะค่ะเนาะ ไปเอามาแม้ ไปเอามา ไปเอาลาวมาโลด ซั้นดอกว่า ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คือกัน เพิ่นบ่ได้ซื้อบ้านหลังนี้ เพิ่นบ่มีสิทธิ์แม้แต่นิดเดียว แค่เพิ่นเข้ามาก้าวก่ายในชีวิต ความเป็นส่วนตัวเรื่องหมู่นี้ เพิ่นก็บ่ถูกต้องแล้ว ถ้าหากว่าเจ้ายังข่มเหงฉันอยู่แบบนี้อีกต่อไปค่ะ เฮาสิได้เจอกันเทิงชั้นศาลแท้แน่นอน ยายรินเอาจั่งซี้เลยพี่น้องคะ จากผู้หญิงที่ยิ้มแย้มแจ่มใส จากผู้หญิงที่พร้อมที่สิร่วมหอลงโลงไปจนมื้อสุดท้ายกับผู้ชายคนนี้ ณ มื้อนั้นยายรินต้องดึงสติเจ้าของกลับคืนมา เพื่อช่วยเหลือตัวเอง พี่น้องคะ ความรักและความซื่อสัตย์ของฉัน มันไม่เวิร์กกับคุณค่ะ พี่น้องคะ ยายรินก็ต้องดึงสติ ดึงสติสัมปชัญญะทุกอย่างกลับมา เพื่อให้เฮามีสติที่สิตอบโต้ ที่สิเว้ากันได้ค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ หลังจากที่เขาเฮ็ดอิหยังยายรินบ่ได้ค่ะ ช่วงหนึ่งพ่อแม่ของเพิ่น เมื่อก่อนน่ะเพิ่นดีๆ กับยายรินกับลูกเด้ พอรู้ว่าเฮาฟ้องหย่าลูกชาย เพิ่นรับบ่ได้พี่น้อง เพิ่นว่ายายรินน่ะอยากได้เงินลูกเพิ่น หาเรื่องฟ้องลูกชายเพิ่นซั้นเด้ อยากได้เงินลูกเพิ่น พี่น้องขา คนเฮาบ่มีความผิดมันสิฟ้องกันได้ติพี่น้อง ยายรินบ่แม่นคนอังกฤษเด้ ยายรินเป็นคนไทย สิไปฟ้องเฮ็ดอิหยัง อยู่นำกันม่องๆ แม่งๆ หาอยู่หากินนำกัน เพิ่นก็บ่ฟัง พี่น้องเอ้ย บ่ฟังคำอธิบายเลย ยายรินเลยว่า เอ้า เจ้าอยากรู้หยังเจ้าก็ไปถามลูกชายเจ้าพุ้นเด้อ เจ้าสิมาเว้าข่มเหงฉันบ่ได้เด้ นี่บ้านของฉัน ยายรินก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องค่ะ ในตรงนั้นเพิ่นมากดดันยายริน ลูกยายรินก็ย้านพี่น้องเอ้ย นี่คือความกดดันที่แย่ที่สุดค่ะ จากที่รักกันอยู่ดีๆ เพียงเพราะว่าเพิ่นปกป้องลูกของเพิ่น อันนี้ยายรินเข้าใจในหัวอกของคำว่าแม่เนาะค่ะเนาะ หัวอกของคำว่าพ่อแม่ฮักลูกก็ต้องปกป้องลูก แต่ในกรณีลูกจะผิดแค่ไหนนี่ บ่แยกแยะนี่ ยายรินก็รู้สึกว่ามันก็แย่อยู่พี่น้องค่ะ ยายรินก็เป็นแม่คนคือกัน ผิดก็คือผิด ผิดก็แยกแยะ นั่งลงคุยกัน สูเอ้ย ลูกเอ้ย เป็นจั่งใด เฮาก็ต้องคุยกัน เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เขาแม่นบ่ บ่แม่นตาบี้ตาบันเข้าข้างลูกอยู่อย่างเดียวค่ะ หลังจากนั้นยายรินก็ เอ้า พวกเจ้าบ่มักดีแม่นบ่ ได้หั้นดอก ยายรินก็เลยไปบอกทนายความว่ายายรินถูกข่มเหง ทนายความก็เลยมีจดหมายไปหาอันปู่ย่ายายรินนั่นว่า คุณบ่มีสิทธิ์ที่สิเข้ามาอันคุกคามลูกความของผม หรือว่ามาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของลูกชายของคุณ เขาโตแล้ว ปล่อยให้เขาจัดการ ปล่อยให้เขาแก้ปัญหาชีวิตของเขาเอง ลูกคุณเป็นฝ่ายผิดเอง ผมมีหลักฐานทุกอย่าง คุณ บ่สมควรที่สิไปข่มเหงลูกความของผม เฮ็ดให้ลูกความของผมบ่มีความปลอดภัย ลูกความของเพิ่นอีกคนผู้น้อยๆ นั่น จิตใจเขาสิเป็นจั่งใด ถ้าพวกคุณบ่หยุด ผมก็สิเอาพวกคุณไปขึ้นศาล ผมสิขอจดหมายจากศาลมาหาพวกคุณ ซึ่งพ่อกับแม่เพิ่นก็ยอมถอยออก เพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นหน้าตาของเพิ่นพี่น้องคะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็รู้ว่ามันบ่ถูกต้อง พอมาถูกทนายความส่งจดหมายไปเตือนแล้ว เพิ่นก็บ่กล้ามาคุกคามยายรินฮอดเฮือนค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือบทกดดันที่เฮาสิได้รับอย่างหนักหนาสาหัส ยายรินเว้าได้จ่อยๆ ซุมื้อนี้ เพราะว่ายายรินรู้สึกดีขึ้นแล้ว ยายรินให้อภัย ให้อภัยทั้งปู่ย่า ให้อภัยทั้งอดีตสามี ให้อภัยตั้งแต่ยายรินยังบ่ทันได้ก้าวออกมาจากบ้านหลังนั้นพุ้นพี่น้องคะ ยายรินก็เลยรู้สึกว่าบ่ได้มีอิหยังอยู่ในหัวใจ บ่ได้มีความเคียดแค้นอิหยัง ยายรินเอาออกมาเว้าก็อยากให้เป็นประสบการณ์ว่า ในสถานการณ์แบบนี้ เฮาสิเฮ็ดโตจั่งใด เฮาจั่งสิรอดค่ะพี่น้องคะ สติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเราเองเนาะค่ะเนาะ สูนปานใดก็ต้องอดเอา สิบ่แตะเนื้อต้องโตเพิ่นนะคะ บ่ว่าสิกรณีใดๆ ทั้งสิ้น ถ้าเฮาถูกกระทำ ถูกทุบตีร่างกายหรืออิหยังเสีย ให้สาวเอยที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ย ถ่ายรูปไว้ค่ะพี่น้องคะ อัดวิดีโอ ถ่ายรูป เฮ็ดทุกอย่างที่สิเป็นหลักฐาน เอาไว้ให้ทนายความหรือเอาไว้ให้ตำรวจนะคะ ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ นี่คือภายใต้ความกดดันในช่วงจังหวะที่ดำเนินเรื่องฟ้องหย่าเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนมาให้ฟังถึงการปฏิบัติตัวแบบใด แก้ปัญหาจั่งใด อยู่จั่งใดเฮาจั่งสิรอดในช่วงสถานการณ์ภายใต้ความกดดันที่ฝรั่งอยากให้เฮาออกจากบ้าน เฮาบ่ออกพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเฮา เฮาบ่ออกค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็บ่ออกค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ยายรินสิขออนุญาตบาดคำลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้ายังมีอิหยังดีๆ เด็ดๆ รอพี่รอน้องอยู่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย